สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาดูการยกรถดีเซลราง kiha183 ขึ้นวางบนแคร่ค่ะ อยู่ที่แหลมฉบังนะคะ ลองรับชมกันเลยค่ะ
มาแล้วนะครับ กันดั้ม183
แม่ก็คล้ายๆเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นรถดีเซลราง kiha 183 กำลังจะมาประกอบร่าง เพื่อที่จะได้วิ่งบนรางได้สักทีนึงค่ะ หลังจากที่นำแคร่เนี่ยไปปรับลดขนาดของล้อให้มีความกว้างขนาดเล็กลงจากความกว้าง 1.067 เมตร เป็น 1.00 เมตรนะคะ
มองในมุมนี้นะครับ เหมือนกันดั้มจริงๆเลย
โอ้โห รถที่บรรทุกมาเนี่ยล้อเยอะจริงๆเลย คงจะหนักน่าดูนะคะ หากท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่องนิกเกิ้ลพาทัวร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แม่ มีคนคอยบังคับหางเสืออยู่ข้างหลังด้วยนะคะ รถบรรทุกก็กำลังถอยหลังไปเทียบกับราง เพื่อให้รถเครนเตรียมยกลง และนำไปประกอบแคร่อีกทีนึงค่ะ ในมุมนี้ก็จะเห็นว่าใช้รถเครนช่วยยกถึง2คันเลยนะคะ เขาก็ทำการคล้องเชือกและสลิงที่ตัวรถจำนวน2เส้นแล้วค่ะ ในมุมนี้เนี่ยก็จะเห็นแบบใกล้ๆเลยนะคะ เห็นควันของรถเครนเนี่ยก็แสดงว่ากำลังจะเริ่มยกแล้วนะคะ รับชมกันต่อเลยค่ะ พอเราย้ายมุมมาเนี่ยเขาก็เริ่มยกตัวรถลอยขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ในมุมนี้เนี่ยก็จะเห็นรถดีเซลรางkiha 183 เต็มๆคันเลยค่ะ ต่อมาเนี่ยเขาก็จะดันและเข็นแคร่เข้าไปเพื่อไปรองรับตัวรถkiha 183 นั่นเองค่ะ เกือบลืมไปค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเบาะแคร่หรือเบาะรับน้ำหนักกันก่อน เห็นรูตรงกลางไหมคะ เขาเนี่ยจะมีชิ้นส่วนลักษณะแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในรูเมื่อกี้นี้ แล้วจะออกมาในรูปแบบนี้เลยค่ะ เพื่อเป็นเดือยหรือจุดยึดให้ตัวรถเนี่ยวางอยู่บนแคร่เนี่ยได้พอดีเลยนะคะ มารับชมการยกรถกันต่อเลยค่ะ เริ่มนำตัวรถเนี่ยวางบนแคร่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูกันใกล้ๆอีกสักหน่อยนะคะ รถดีเซลรางkiha 183ก็ลงแคร่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูมุมใกล้กว่านี้อีกสักนิดนึงค่ะ
พี่เรือลง เรือลงพี่เรือลง เรือพี่ทางนี้ตรงไหมโอเคไหมพี่โอเคโอเคเรือลงพี่ช้าลงช้า โอเควางเลยพี่